និមន្តយើងមកកូនចៅសូមពរសូមជ័យសូមសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើន។
หมอผีเขมรทำพิธีสาปแช่งใคร แล้วเกี่ยวอะไรกับชายแดนไทยกัมพูชาที่ตึงเครียดตอนนี้ ขณะที่ชายแดนไทยกัมพูชาร้อนฉาด้วยเสียงปืนและคำสั่งระดมพล มทพสองหรือแม่ทัพภาคที่สองของไทย เรียกประชุมด่วนกับฝ่ายความมั่นคงกัมพูชา หวังหยุดยั้งเหตุปะทะที่สุ่มเสี่ยงจะบานปลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบ แต่ที่พีคไปกว่านั้น หมอผีเขมรฝั่งกัมพูชาทำพิธีแปลก จุดไฟเผาหุ่นฟาง แสดงพิธีกรรมโบราณกลางวันแสกๆ พร้อมคำสาปแช่งที่ถูกตีความว่าเล็งเป้าหมายมาทางประเทศไทย เรื่องนี้เป็นแค่โชว์เรียกศรัทธาหรือเป็นสงครามจิตวิทยาแบบใหม่ที่เล่นกับความเชื่อของคน แล้วสุดท้ายการเจรจาครั้งนี้จะช่วยหยุดเสียงปืนได้จริงหรือไม่